โอเคครับก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมกับผมเช่นเคยนะครับผมเม้งซังร้อยซิ่ง Channel นะฮะ วันนี้ มีนัด วันนี้มีนัดกับน้อง คนหนึ่งฮะน้องในกลุ่ม เอ่อ ไปจะไปเที่ยวกัน จะไปขับรถเล่นกันที่ เอ่อสะพาน สะพานรถไฟนะฮะที่
Okay.
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ ก็เป็นที่นิยมครับตอนนี้ เป็นที่พัก พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ <laughs> เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็วิวก็สวยด้วยก็ นัดน้องไว้ เจอกันที่ปั๊มนี้ฮะปั๊มปตท ปตท นอกปตท ปตทนอกครับ ก็ นัดกัน สี่โมงครึ่ง <laughs> นัดนัดสี่โมงครึ่งตอนนี้ ตอนนี้สี่สี่โมงห้าสิบแล้วน้องยังไม่มาเลย ก็ โทรถามกันแล้วเมื่อกี้ก็กำลังแต่งตัว <laughs> กำลังจะออกมา เดี๋ยวน้องจะมาเติมน้ำมันที่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะ ไปกันครับผม เออบอกก่อนนะน้องก็ขับเวสป้านะผู้หญิงด้วยนะฮะ น้องก็ขับเวสป้ากันมา เพราะอยู่ใน กลุ่มแก๊ง อ่า โล slow life <laughs> ลำลาย slow life ลำลายนะฮะ เดี๋ยวรอน้องมากัน
ทันไง
ฮะ
ไม่มากันแล้วเหรอ
โทรไปเมื่อกี้ บอกเอ่อ อะไรนะเอาข้าวสารไปให้แม่ยายหรืออะไรเนี่ยเมื่อกี้นะ
Okay.
<laughs>
ลืมเอาผ้าบัฟมาดิ
เติมน้ำมันยัง
ลืมแล้ว
เติมแล้ว
ขอออกได้ก่อนนะ
โอเค ไปก่อนเลย โอเคครับตอนนี้น้องเขาก็ มาแล้ว เดี๋ยวน้องออกไปก่อน <laughs> วันนี้ไปแว้นกับเวสป้าเก่า <laughs> เวสป้าเกียร์มือ แม่แรงซะด้วยแรงซะด้วย โอเคครับผมก็ เดินทางครับ เดินทางไป สู่ เอ่อสะพาน สะพานรถไฟนะฮะโคกสลุงนะครับผม อยู่อำเภอ อำเภออะไรวะ <laughs> พัฒนานิคม น่าจะใช่ ตำบลโคกสลุง เอ่อ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอำเภออำเภอชัยบาดาลหรืออำเภอพัฒนานิคมไม่แน่ใจ <laughs> เอออันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นดูอีกทีหนึ่ง แหม ใช้ได้ใช้ได้ ก็ระยะทางก็ประมาณน่าจะสามสิบ กว่าโลนะ ประมาณนี้สามสิบกว่ากว่ากว่าเกือบสี่สิบ ก็เดี๋ยวจะไป ดู จะไปชมวิวนะฮะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปเล่นกันอะไรประมาณนี้
Okay.
ตอนนี้ก็เย็นประมาณสี่โมงครึ่งนะฮะ ก็จะห้าโมงแล้วแหละ คือแต่แต่ช่วงนี้มัน เอ่อมันมืดช้าไง คือหกโมงยังไม่มืดเลยหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งยังไม่มืดเลยตอนนี้ ก็ผมก็เลยกะจะไปแบบไป พระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย เฮ้ยลืมลืมน้อง <laughs> ลืมน้องมัน <laughs> มัวแต่พูด <laughs> มัวแต่พูดลืมน้องมันเลย โอ้ย ครับทีมงานสโลไลท์ฮะนี่น้องเขา เขาเคยขับอ่าจาก บ้านเนี่ยจากลำลายอ่าลพบุรีฮะ ไป เอ่อน่านไปเชียงรายมาแล้วนะฮะคันนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> แม่งก็สุดอ่ะ
มันยอดมาก
เฮ้ยสุดยอดจริงอ่ะ คือวันนั้นว่าจะว่าจะไปเหมือนกันแต่วันนั้นไม่ว่างไงก็เลยไม่ได้ไปกับน้องเขา ไปกันประมาณหกหกหกลำหกเจ็ดลำมั้งผมไม่แน่ใจจำถ้าจำไม่ผิด ก็มีเวสป้า เวสป้าทั้งนั้นเลยนะ ที่ไปวันนั้นมีแต่เวสป้าทั้งนั้นเลย ก็ความเร็ว อยู่ประมาณแปดสิบครับ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> ก็เรื่อยๆครับผมทีมงานสโลไลท์โอ้โหกระแทก โอเคครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใกล้ๆถึงแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ขับ แบบสโลไลท์กันไปครับผม <laughs> มา โอเคครับผมก็ตอนนี้ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงทางเข้าแล้วผม ก็เดี๋ยวเจอแยกหน้านะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปครับ
Okay.
เฮ้เข้านี้เลยเนี่ยครับผม บ้านซ้อน น้องไม่เลี้ยว Oh no! น้องมันไม่เลี้ยว เดี๋ยว กลับไปบอก โอ้ย เลยเลย จะไปเข้าทางไหนเนี่ย
เข้าทางไหนทางนี้มันก็เข้าได้ทางนู้นมันก็เข้าได้
ไปทางนี้เหรอ
เข้ามาแล้ว
อะ
ย้อนกลับไปมันจะไกลไหมล่ะ
อ่ะแล้วถ้าไปทางนี้ไปเข้าไปตรงไหน
มันเข้าง่ายทางนู้นน่ะ
เนี่ยนะ
เออตรงถนนน่ะ
เอออ๋อเหรอโอเค
มะนาวแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
อ๋อเหรอ
เออ
เออเออโอเคไปนี่ก็ได้ โอเคครับก็ น้องบอกว่าเข้าทางโน้นได้เหมือนกัน เมื่อกี้มันก็เข้าอันนี้ได้เออ <laughs> โอเคเดี๋ยวน้องก็ว่าทางโน้นทางเข้าง่ายกว่าเดี๋ยวก็เราไปฝั่งโน้นก็ได้ครับ ตามน้องไปเลยงั้น เราคิดว่าไม่รู้ทาง <laughs> โอเคตอนนี้ได้มาถึงแยกเอ่อ มะนาวหวานนะฮะแยกโคกตูมมะนาวหวาน ก็ น้องจะไปทางไหนอ๋อเลี้ยวซ้าย ถ้าตรงไปก็จะไปซอยสิบสองไปสระบุรีนะฮะ แต่นี้น้องเขามาเลี้ยวซ้ายมาทางมะนาวหวานนะฮะ ก็ ขับไปตาม น้องเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวก็ ก็เจอกันอีกทีหนึ่ง <laughs> ตอนนี้น้องก็ <laughs> ไม่แน่ใจนะว่ามาถูกทางแล้ว <laughs> ทางไหน ตรงไปเปล่า ตรงไปเปล่า ใช่ไหม <laughs> หลงซอยหลงซอย น้องก็หลงซอย <laughs> น้องจำซอยผิดนะฮะ หรือว่า <laughs> หรือว่าหลง <laughs> หาทางเข้าไม่เจอ เอาแล้ว เอาแล้ว คือที่มาวันนั้นที่เอารถ เอารถใหญ่มาวันนั้นอะ เข้าซอยตรงโน้นที่เราเลยมาไกลมากแล้ว อันนั้นมันเข้าอีกทางหนึ่งคือมันเข้าได้หลายทางนะ เห็นเขาบอกนะ ผมก็เลยเข้าไปฝั่งโน้นแต่ว่าฝั่งโน้นทางก็ ก็โอเคนะทางไม่ได้แบบ พังอะไรแต่ว่าทางลง ทางลงไปในเขื่อนไปในเขื่อนอาจจะจะพัง จะแบบ มันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะอะ โอเคเดี๋ยวก็ตามน้องไปแล้วกันฮะ เผื่อว่าเราจะได้เจออีกทางหนึ่งฮะ <laughs> ก็ เลี้ยวขวามาเมื่อกี้ โอ้โหเนิน ก็หวังว่าจะมาถูกทางนะฮะน้องจ่าจ๋า <laughs> ก็หวังว่าจะถูกทางนะ <laughs> เลยอีกแล้ว น้องจ่าเราเลยอีกแล้ว วัดเขาพระ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> เออวัดเขาพระห้ากิโลโอ้ยเส้นนี้สวยว่ะ เข้าป่า เฮ้ย เล่นโค้งมันเลย สวยสวย เมื่อกี้มีกลุ่มบิ๊กไบค์ไป ไปกลุ่มหนึ่งอะเมื่อกี้นะ อ๋อเส้นนี้ที่ มีพี่คนหนึ่งที่เคยบอกมาว่าเส้นมาเส้นทางนี้ได้ โอเคเรา เราเคยไปจากฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็ไป มา อ๋อนี่ไง ถึงแล้วหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นแวบๆ เล่นโค้งเล่นโค้ง ก็ โอ้โห ก็เนี่ยขวามือ ขวามือผมฝั่งเนี้ย ที่ว่าถัดจากป่าไปคือเขื่อนอันนั้นคือเขื่อนแล้วนะแต่เรามองไม่เห็นเพราะว่าต้นไม้มันมันมัน ปิดหมดเลยมันบังหมดเลยคือเนี่ยเขื่อนอันนี้เขื่อนป่าสักนะ อ๋อเนี่ยมันเข้าไปในนี้ได้นะครับเมื่อกี้นะ แต่เราจะไป ตรงไหนไม่รู้แล้วแต่คนนำทางฮะ คนนำทางครับผม ไม่เลยก็หลงครับ ไม่หลงก็เลย ไร่ซับปยูนอ๋อ นี่ไง ไร่ซับปยูนที่ เขาบอกมา อันนั้นใช่ปะ เนี่ยน่าจะ ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละใกล้จะเห็น ทางรถไฟแล้ว ตรงไหนเอ่ย ลงอ่ะโอ้โห โอ้ทาง โอ้โหฝุ่นหน่อยหนึ่งฮะ <laughs> อุตส่าห์กันรถมาอย่างดีเลย โอ้ทางก็ ถือว่า โอ้ โอ้ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ <laughs> ถ้าฝนตกไม่ต้องพูดถึงเลย <laughs> เละสิครับรออะไรอ่ะอย่างเงี้ย อันนี้คือทางรถไฟนะเพื่อน นี่ทางรถไฟ เราก็ ขับเลียบทางรถไฟไปนะฮะ ทางก็จะแบบ เป็นเอ่อ โอ้ยกรวดดินหินทรายโอ้โหทุกอย่าง เดี๋ยวปิดชิวหน่อยฝุ่นเข้า <laughs> ฝุ่นเข้าตา โอ้ยเมื่อวานเพิ่งล้างรถมาเอง <laughs> เมื่อวานเพิ่งล้างโอ้โหดูทางพระเจ้า เฮ้ย มันใช่หรือนี่ <laughs> สุดยอด โอ้โหถ้าเอารถโดนอุ้ยมีรถเก๋งมาด้วยเหรอ โอ้โหถ้าทางนี้ ไม่ work ไม่ work ทางถือว่าแย่มาก แย่กว่าอีกทางหนึ่งที่ที่ผมไปทางอีกเส้นอีกเส้นหนึ่งอะ เส้นนั้นอะทางแบบดีกว่า อันนี้แบบโอ้โห เอ้เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเอ้ย โอ้โหบุกตุลุย โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้อง ฝ่าดงพงไพร โอ้โห โอ้ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องสืบเลย อย่าได้มาแล้วฝนตกอ่ะ <laughs> ยังยังยังไม่ถึงอีก ฮะ ไปทางไหน
ไปแต่ตอนกลับไง
ตอนกลับ แล้วไปทางไหนเนี่ยฝั่งนี้เหรอ
อันนี้เราก็ตรงไปตรงใต้สะพาน
เออไปใต้สะพาน
ก็เนี่ย
เออโอเคไป นี่ไง นี่ไง โอ้โหถึงแล้วใต้สะพาน นี่ไง เออ อ๋อมิน่าเหรอวันนั้น มัน มาคนละจุดกันนี่โอ้โหคนเยอะมากเลย โอ้โหทางนี้คนเยอะมากเลย เฮ้ยมันเหมือนมันคนละที่กันป่ะ เหมือนคนละที่กันเลยอะ โอ้โหมีขายของด้วย โอ้โห เฮ้ยมันสะพานอันเดียวกันป่ะวะเนี่ย ใช่ป่ะวะ
ใช่ไหม ทำไมเราไม่ซื้อดื่มมาดิ
ฮะ
ทำไมเราไม่ซื้อเครื่องดื่มมา
นั่นไงเขามีขายอยู่
มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
มีน้ำไงน้ำเปล่าจะกินอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราไปกินน้ำเปล่าไปเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว มันมันคนละที่กับที่พี่ไปนี่หว่า
อันนี้เป็นที่ที่พวกหนูมากัน
เอามันมีสองจุดเหรอ สะพานรถไฟมีสองจุดเหรอ
หนูมาแต่ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้คือที่ที่พวกหนูมา บ่อยๆ
เออ เฮ้ยที่พี่มาไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เนี่ย
ก็หนูถึงถามว่ามันจะเข้าตรงไหนได้ที่ว่าพี่เม้งไปอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันเออมันคนละที่กันเลย พี่ว่ามันคนละที่กันเลยเพราะว่าที่ไปอีกอีกที่หนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนี้ถ้า
มันตรงไหน
ทาง ฝั่ง
เขื่อนเลยเหรอ
ทางนู้น เอ้ยเดี๋ยวงงว่ะ ข้างหลังนู่นเปล่า
ข้างหลังนู้นไปทางไหนอีก
มันจะมีมันจะมีอีกที่หนึ่งป่ะ
ไม่รู้แต่หนูมากันแต่ที่เนี่ย
เหรอ
เออ